สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง Captain DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้นะจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการขอวงจรที่2นะครับสำหรับพื้นที่ในเขตของการไฟฟ้านครหลวงนะครับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยสามารถที่จะขอวงจรที่2นะครับจากเดิมเนี่ยบ้านเป็นมิเตอร์ขนาด 10.5 45 ใช่ไหมมันไม่สามารถใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าได้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนมิเตอร์เดิมแล้วก็เดินวงจรเดิมเนี่ยเปลี่ยนสายเมนนะครับเราสามารถที่จะเดินวงจรใหม่ขนานกันไปได้โดยที่วงจรเดิมเนี่ยนะครับยังเป็นขนาดสายเท่าเดิมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหลายท่านน่าจะรู้แล้วนะครับแต่ขั้นตอนในการขอนะครับจากที่ผมไปทำมาเนี่ยหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันจะต้องไปติดต่อยังไงทำให้หน่อยได้ไหมนะครับผมมักจะแนะนำเสมอว่าวิธีง่ายๆเลยที่คือเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง แต่วิธีดั้งเดิมนะครับก็คือ 1 ไปที่สำนักงานการไฟฟ้าในพื้นที่แล้วก็ไปทำเขียนคำร้องนะครับขอยื่นเรื่องด้วยตัวเองนะครับอันนั้นเป็นวิธีดั้งเดิมโบราณแล้วนะครับเดี๋ยวนี้โอ้โหมันยุค เขาเรียกว่าเป็น ไอทีแล้วนะครับยุคดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำผ่านอินเทอร์เน็ตได้ วิธีหนึ่งก็คือทำผ่านเว็บ mec.mea.or.th ก็สามารถเข้าไปทำได้แต่ว่าอันนี้ก็จะ อาจจะหน้าจองงๆนิดนึงผมมักจะแนะนำนะครับให้โหลดแอป Smart Life นะครับของทาง MEA นะครับแล้วก็เข้าไปขอเนี่ยจะง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับใช้แอป Smart Life นะฮะของทาง MEA เนี่ยที่เขาจะเอาไว้สำหรับกรณีที่เราต้องการติดต่อเรื่องงานระบบไฟฟ้านะครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับในคลิปนี้ผมจะทำให้ดูในส่วนของการขอวงจรที่2นะครับสำหรับการมาใช้กับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ วิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องไป ติดต่อเองที่สำนักงานการไฟฟ้านะครับ ถ้าใครสะดวกบ้านอยู่ใกล้สำนักงานการไฟฟ้าก็ไปที่สำนักงานการไฟฟ้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกหรือ อยากจะ ทำแบบง่ายๆอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ใช้แอป Smart Life นะครับ ก็กดเข้าไปที่แอป Smart Life นะครับ ก็จะเข้ามานะ โอเค เข้ามาปึ๊บ เราก็มันจะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ มี MEA Point เข้าสู่เว็บไซต์ไม่ต้องเข้านะครับ กดเครื่องหมายกากบาทออกไปนะครับนี่แล้วมันก็จะมีให้เลือกนะขอ ใช้ขอไฟใหม่ประเภทบุคคลธรรมดา ขอไฟใหม่ประเภทนิติบุคคล งานบริการอื่นๆนะเราก็ไม่สนใจหน้านี้เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ จนสุดหน้าจอนี่จะเห็นว่าขอใช้ไฟ EV บ้านอยู่อาศัยนะครับ EV Home Charger หรือขอใช้ไฟสถานีอัดประจุไฟฟ้านะครับ เปลี่ยน ประเภท EV Charging Station เป็น EV Low Priority นะนี่เลือกได้เลย นะฮะก็ในเคสนี้นะครับ เราก็จะใช้ไฟ EV บ้านอยู่อาศัยนะครับก็คือขอวงจรที่2นั่นเองนะ ก็มาขอตรงนี้นะครับอย่าไปขอแบบเพิ่มขนาดมิเตอร์ปกตินะครับเพราะว่าอันนั้นต้องเปลี่ยนสายเมนด้วยแต่เนี้ยขอวงจรที่2ให้กดเข้าไปที่ ตัวนี้เลยนะครับแล้วเราก็ใส่นะครับทำไม่ยากเลย กรุณาเลือกประเภทบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลนะครับกรณีวงจรที่2เราก็ต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับนี่ใส่สัญชาติเข้าไปนะครับสัญชาติไทย เลขประจำตัวประชาชนคำนำหน้าชื่อตืดตืดตืดใส่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ยินยอมให้ตรวจสอบข้อมูลจากกรมการปกครองสำเนาบัตรประชาชนพาสปอร์ตอะไรก็ใส่ไปนะครับหมายเลขเครื่องวัด8หลักใส่ไปนะครับ นี่ ขนาดมิเตอร์ที่ต้องการนี่เลือกเลยนะครับ แน่นอนว่าวงจรที่2นะครับขั้นต่ำเราต้องเลือกเป็น30 100หรือไม่ก็ถ้าใคร วางแผนที่จะวงจรที่2แล้วติด2เครื่องเนี่ยนะครับจาก15 45ก็ขอเป็น50 150ไปเลยนะครับ หรือจะเป็น3เฟสก็ได้นะ30 100 3เฟสก็ได้บ้านผมตอนนี้เป็น50 150 3เฟสไปแล้วนะครับเป็นวงจรที่2ก็เลือกเอาสมมุติว่าเคสนี้เราเลือก30 100นะครับ แล้วก็จะเป็น TOU ไหมนี่ถ้าเลือก TOU ก็ใส่ TOU ไปเลย นะครับก็บางคนถามว่าเอ๊ะ ขอTOU ก่อนหรือว่าขอ วงจรที่2ก่อนนี่พร้อมกันได้เลยนะครับนี่แล้วก็อีกอันนึงอันนี้จะเป็นมีหนังสือดำเนินการติดตั้งระบบสายไฟฟ้าภายใน โดยการไฟฟ้านครหลวงฝ่ายอันนี้ก็คือถ้าต้องการใช้ทีมเคนนะครับก็อันนี้เนาะ แล้วก็แนบเอกสารหลักฐานพวกนี้นะครับเอกสารอันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับแล้วก็นี่รับรองว่าเอกสารที่ส่งมาเป็นของจริงเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับมันก็จะง่ายๆแค่นี้เลย นะครับ ไปลองทำดูนะครับง่ายๆนะฮะ
หวังว่านะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับใครลองทำแล้วได้ไม่ได้ยังไงมาคอมเมนต์ใต้ โพสต์นี้เลยนะครับหรือถ้าใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมนะครับหรือมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้มาพิมพ์บอกข้างล่างกันเลยนะครับใครทำแล้วมาบอกด้วยทำได้เปล่านะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครอยากสนับสนุนเราสามารถกดเลี้ยงกาแฟผมได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็ได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ